อยากเป็นหมอก็ต้องที่รามาธิบดี อุปกรณ์ก็ทันสมัยมีให้ใช้ฟรีๆ มีทุกคำตอบเรื่องเรียนก็เน้นเรื่องเล่นก็เห็นว่าสำคัญไม่แพ้กัน สนุกทุกวันจะได้เรียนหมอรามา มาเรียนกันนะ มาเรียนด้วยกัน ไม่ต้องลังเลมาเป็นพี่น้องรามา มาเรียนกันนะ มาเรียนด้วยกัน มารวมทำฝันมาเป็นคุณหมอที่รามา
สวัสดีครับ ผมพสิทธิ์โกมลสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อปัน เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 ในหลักสูตร MD M Eng ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ หลักสูตรแพทย์วิศวะหรือว่าที่หลาย ๆ คนแบบน่าจะคุ้นกันกับคำว่า MD M Eng เป็นโครงการร่วม 2 หลักสูตร 2 ปริญญา ระหว่างคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นภาควิชาBiomedical Engineering หรือว่าวิศวะชีวการแพทย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับ เราอยู่ที่วอร์ดอายุรกรรมหญิงที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เช้าวันนี้จะพาทุกคนไปดูว่านักศึกษาแพทย์ตอนเช้าเนี่ยต้องลาวอร์ดหรือว่าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างก่อนลาวอร์ดครับผมไปดูกันเลยครับ ในโครงการนี้จาก 6 ปีที่ปกติหมอเราเรียนกันเพิ่มมาเป็น 7 ปีครับผมก็คือจะเพิ่มอีก 1 ปีมาอยู่ตรงกลางระหว่างชั้นพรีคลินิกแล้วก็ชั้นคลินิกครับผมจริงๆเรียนอยู่ชั้นปีที่ 5 จาก 7 ปีแล้วครับผมแต่ว่าพอไปอยู่ที่วอร์ดเนี่ยก็คือเรียกตัวเองว่าปี 4 ทุกคนจะได้เข้าใจว่าแบบเราอยู่ปี 4 มีความรู้ความสามารถเท่านี้อะไรแบบนี้ครับ สำหรับนักศึกษาแพทย์ปี 4 นะครับหลักๆเนี่ยหน้าที่ของเราที่อยู่ในวอร์ดก็คือพยายามเรียนรู้ครับจริงๆเราอาจจะไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจในการรักษาคนไข้ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็พยายามเรียนรู้ว่าพี่ resident หรือว่าอาจารย์เนี่ยดูแลคนไข้ยังไงครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราก็เริ่มจากมาดูคนไข้ของตัวเอง คนไข้ที่เรารับดูแลครับว่าคนไข้มีอาการเป็นยังไงบ้างอาการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง มีแลบอะไรที่สั่งไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าครับผมแล้วก็ไปพูดคุยกับคนไข้ซักประวัติดูแลคนไข้ในแต่ละวันครับผมเหมือนเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะลาวกับอาจารย์แล้วก็พี่ๆในช่วงเช้าครับหลังจากที่เราดูคนไข้ของตัวเองเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปลาวรวมกับพี่ๆครับจะได้ดูว่าคนไข้เราเป็นยังไง แล้วก็มีการ discuss พูดคุยกับพี่ๆเพื่อ progress คนไข้แต่ละวันครับผมก็ไปดูเลยครับ
ระวังอย่าให้หลุดนะ ไม่งั้นทำใหม่นะ เจ็บปากเจ็บคอผื่นอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยเนาะ
ปากมากอยู่
ถ่าย เหลวถ่ายเป็นเลือดมีไหม เดี๋ยวจะช่วยเท่าที่ทำได้ มันต้องผ่านจุดนี้ไป จุดที่ทรมานที่สุดก็คือช่วงนี้แหละนะ อดทนก่อนนะ
ครับผมก็ตอนเช้าเราได้ลาวอร์ดดูแลคนไข้ไปเรียบร้อยแล้วก็ได้อัปเดต progress ต่างๆคุยกับอาจารย์ครับตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนเลคเชอร์กันต่อครับผม
จริงๆระบบประสาทที่ควบคุมการปัสสาวะนะถ้าจะดูตาม anatomy อ่ะก็จะแบ่งเป็น3 level คือ cerebral cortex spinal cord นะแล้วก็ peripheral nerve นะคะซึ่ง 3 อันนี้ต้องทำงานสัมพันธ์กันนะแต่ถ้าเกิดเป็น spinal cord นะบาง level ที่แบบ pathway ของทั้ง 3 อันมันผ่านนะเช่นแบบ T หรือว่า L อะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะทำให้แบบเสียหมดเลยทั้ง 3 อันก็ได้
ครับผมก็เมื่อเช้าได้เรียนเลคเชอร์จบไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นเลคเชอร์เกี่ยวกับการดูแลระบบปัสสาวะของผู้สูงอายุครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายไปเจอกันที่ศาลายาครับ ไปด้วย
ไปด้วย
<laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Bath Lab นะครับที่ภาควิชาBiomedical Engineering ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับอยู่ที่ศาลายานะก็เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวจะมาพาทุกคนทวนก่อนว่าที่ Bath Lab เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เบื้องต้นที่เห็นหุ่นยนต์เรียงกันอยู่หลาย ๆ ตัวตรงนี้ครับเป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า ABB ครับจริง ๆ มันเป็นหุ่นยนต์ระดับอุตสาหกรรมเลยก็คือเราสามารถ programming เขียนโปรแกรมแล้วก็สั่งหุ่นยนต์ให้ทำงานต่าง ๆ ตามที่ต้องการได้ครับสำหรับหุ่นยนต์ 2 ตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้คอนเซปต์ในเรื่องของ Master Slave ครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าผมขยับหุ่นยนต์ฝั่งนี้เนี่ยหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะขยับไปใน motion แล้วก็ movement ที่เหมือนกับที่ผมสั่งในอันนี้เลยครับซึ่งสำหรับการใช้งานของมันเนี่ยก็คือสำหรับในการที่เราอยากทำหัตถการจากทางไกล สมมุติว่าหุ่นยนต์ 2 ตัวนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในที่เดียวกัน อันนี้ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ให้แพทย์สามารถควบคุมอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าหุ่นยนต์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งจากการ control หุ่นยนต์ตัวนี้ได้ครับผมก็จะมีคอนเซปต์คร่าวๆประมาณนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็เคลื่อนไหวตามกันตามที่หุ่นยนต์ตัวแรกถูกควบคุมจากผมหมุนประมาณนี้ ลองมาดูทางด้านนี้ต่อนะครับ ก็อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ฝึกในการ train การฉีดยาชาที่ตาครับผม การฉีดยาชาที่ตาเนี่ยมันมีความยากแล้วก็ซับซ้อนอยู่ประมาณหนึ่งสำหรับนักศึกษาแพทย์ให้ทำหัตถการนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ยากมากๆครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้ครับก็จะมาทดแทน process การฝึกฝนการฉีดยาชาตรงนี้แทนครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนใช้ระบบแม่เหล็กเนี่ยมาวางตำแหน่งเข็มเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้ลองฝึกใช้ฉีดยาชาเข้ามาในหุ่นโมเดลจำลองตรงนี้ครับผม เป้าหมายหลักๆของหลักสูตรเนี่ยเราก็ยังเป็นแพทย์อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นแพทย์ที่พิเศษกว่าคนอื่นนะครับตรงที่เราจะเป็นแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวิศวะชีวการแพทย์ได้มากขึ้นครับแล้วแต่แต่ละคนสนใจว่ามาทำงานอะไร อาจจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยผ่าตัดอุปกรณ์เทคโนโลยีทางการแพทย์อะไรต่างๆครับแล้วก็จะเป็นแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ สามารถเอาประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์เอาไปใช้การช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากกว่า ถ้าให้สรุปอีกทีก็คือเหมือนตอนช่วงชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่3เนี่ยเราก็เรียนหมอ แต่เราก็มีรายวิชาที่เรียนเพิ่มเติมกับฝั่งทางวิศวะด้วยเหมือนกัน หรือใครมีความสนใจจะมาทำแลบทำงานที่วิศวะก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ชั้นพรีคลินิกเหมือนกันครับผม แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่กลับไปเรียนหมออีก 3 ปีเนี่ยเราก็สามารถเอางานวิจัย หรือว่างานที่เราทำช่วงวิศวะเนี่ยกลับไปทำต่อ แล้วก็ไปต่อยอดในช่วงชั้นคลินิกได้เช่นเดียวกันครับผมซึ่งหลังจากจบ 7 ปีเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด 2 ปริญญาครับผมสำหรับฝั่งหมอเนี่ยเราก็ได้แพทยศาสตร์บัณฑิตเหมือนเป็นใบพบเหมือนเรียนหมอปกติ 6 ปีเลยครับแต่ว่าเราก็จะได้ปริญญาเพิ่มอีก1ใบ เป็นปริญญาโทของภาควิชา biomed คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผมก็จะได้ทั้ง 2 ปริญญาหลังจากเรียนจบ 7 ปีครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ เป็นแขนกลนะครับที่เรามาช่วยในการผ่าตัดก็คือเราสามารถเคลื่อนไหวแขนกลตรงนี้ไปตรงไหนก็ได้ แล้วพอเราปล่อยปุ๊บหุ่นยนต์เนี่ยก็จะค้างตำแหน่งแล้วก็การเล็งของอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยค้างไว้ตรงนี้ให้เราเป็นเหมือนอีกมือที่ 3 ของหมอในการทำการผ่าตัดครับผมสมมุติว่าเราอยากขยับแล้วก็มาเล็งในซีนการผ่าตัดต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยในการที่ทำให้ เราสามารถทำการผ่าตัดได้อย่างมีความแบบ แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ปล่อยค้างไว้อะไรแบบนี้ ถ้าอยากมาเรียนในหลักสูตร MDM Eng ก็น่าจะต้องแบบชอบประมาณ 3 อย่างครับ อย่างแรกเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นหลักสูตรผลิตหมอยังไงคนนั้นก็น่าจะต้องชอบหมอเป็นทุนเดิมอยู่ครับ ข้อที่ 2 ก็น่าจะต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องของhealthcare technology ต่างๆครับผมก็เพราะว่าอีกปริญญาหนึ่งที่เราเรียนที่เราเรียนตลอดหลักสูตรเนี่ยก็คือเป็นเรื่องวิศวกรรมชีวการแพทย์ มันก็จะเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างสุดท้ายก็คิดว่าต้องเป็นคนที่สนใจในเรื่อง research หรือว่าการทำงานวิจัยครับผมเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นระดับปริญญาโท เพราะฉะนั้นระหว่างการเรียนเนี่ยมันเป็นต้องมีการทำวิทยานิพนธ์ทำ thesis ทำงานวิจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าก็ต้องเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านการทำ research ทำวิจัยเช่นเดียวกันครับผมก็สำหรับ หุ่นยนต์แล้วก็โปรแกรมเซตนี้นะครับก็เป็นเหมือนโปรแกรมที่ช่วยฝึกหัตถการในการ insert อุปกรณ์ผ่านทางจมูกเข้าไปโผล่ในสมองนะครับโดยอุปกรณ์แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ก็จะให้นักศึกษาแพทย์หรือว่าแพทย์เนี่ยสามารถฝึกการใส่อุปกรณ์เข้าไปผ่านทาง จมูกได้ แล้วเราก็จะมี feedback ถ้าสมมุติว่าเราไปชนผนังทางด้านใดนะครับเราก็จะค่อยๆใส่อุปกรณ์เข้ามาได้ครับผมก็จะเป็นโปรแกรมแล้วก็อุปกรณ์ที่ช่วยในการ train ทำหัตถการ สามารถให้คนที่อยากสนใจจะทำหัตถการนี้สามารถมาฝึกได้เยอะตามเท่าที่ต้องการเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปลองกับคนไข้จริง หรือว่าไม่จำเป็นต้องทำกับอาจารย์ใหญ่อะไรแบบนี้ครับผม ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอรามาปกติทั่วไปเนี่ยทางคณะแพทย์เนี่ยก็มีการสนับสนุนให้นักศึกษาแพทย์ทำงานวิจัยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในหลักสูตร MD M Eng เนี่ยด้วยความที่มันเป็นป.โทอย่างที่บอกไปนักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องทำงานวิจัยแล้วก็ทำ thesis ของตัวเองครับผมซึ่งสำหรับ thesis ผมเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีการผ่าตัดครับผมเป็นการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนหนึ่งครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยตรงนี้เนี่ย มันก็จะใช้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถของ surgeon หรือว่าศัลยแพทย์เป็นหลักเลยครับผมคราวนี้มันก็มีเทคโนโลยีพัฒนามาพยายามช่วยเหลือทำให้การผ่าตัดเนี่ยมาช่วยไกด์มาช่วยแนะในการผ่าตัดให้ผ่าตัดง่ายขึ้นครับผมงานวิจัยของผมเนี่ยก็เป็นงานวิจัยที่พยายามทำโปรแกรมทำซอฟต์แวร์ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบ navigation system หรือว่าระบบทำการผ่าตัดตรงนี้ครับให้มันมีความแม่นยำมากขึ้น มีความเกิดความผิดพลาดได้น้อยลงสำหรับคนไข้ครับผมปกติแล้วหลักสูตรที่เป็นป.โทโดยทั่วไปอะครับมันจะมี requirement การจบที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องตีพิมพ์ในระดับ international หรือว่าไปเข้าร่วม conference ระดับ international ครับผม สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำงานนี้จนเกือบใกล้เสร็จ แล้วก็เอาไปส่ง conference หนึ่งครับแล้วก็ได้รับรางวัลBest Paper Student Award มาครับผม ความประทับใจหลักๆเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของอาจารย์ที่นี่ครับผมเพราะอาจารย์แต่ละคนเนี่ย มีความรู้ความสามารถแบบเก่งมากๆเกี่ยวกับงานที่ตัวเองสนใจครับคือที่เนี่ยครับที่คณะ biomed เนี่ยมีแลบหลากหลายแลบเลยให้นักศึกษาสามารถเลือกเข้าไปได้ตามความสนใจของตัวเองอะไรแบบนี้ครับยิ่งประกอบกับ เราสามารถมีที่ปรึกษาทั้งสองด้านทั้งมีที่ปรึกษาเป็นทั้งอาจารย์ทางฝั่งวิศวะแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านฝั่งเป็นหมอเนี่ยก็เหมือนเอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ของอาจารย์ทั้งสองฝั่งมารวมกันแล้วก็ช่วยไกด์เราในการทำงานหรือว่าเรียนรู้ต่างๆครับตัวผมเองตอนนี้เป้าหมายคือผมอยากเป็นอาจารย์แพทย์ครับผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจบไปแล้วอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอาจารย์ที่สามารถคอยสอนคนอื่นแล้วก็คอยเหมือนแบบกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาได้ด้วยสามารถเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเอาความรู้เชิงวิชาการเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาปรับใช้กับคนไข้ได้เหมือนเป็นกลุ่มคนแรกๆอะไรแบบนี้ครับผมก็คงคิดว่าจะทำ research ต่อไปในฐานะอาจารย์ในอนาคตถ้ามีโอกาสเช่นเดียวกันครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแล้วครับ การเรียนในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ EP หน้าเนี่ยจะเป็นใครฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ของชั้นปีที่ 5 นะคะ ก็จะเรียนในวิชาที่ลึกขึ้น
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ก็สำหรับนักศึกษาแพทย์จริงๆ ก็มีหลายบทบาทตั้งแต่ การเข้าร่วมเคสช่วยอาจารย์ ถ้าอาจารย์อนุญาตถึงกับมีโอกาสร่วมเย็บแผลร่วมกรีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องผ่าตัด ตอนนี้มีเคสผ่าตัดอยู่พอดีนะคะ ข้างในจะมีการผ่าตัดที่ใช้หุ่นยนต์ชั้นนำของประเทศเลยนะคะ
อยากเป็นหมอต้องที่รามาธิบดี